สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ทั้งหมดเนี่ยเรื่องราวทางโลกนะซึ่งผมเรียกว่าโลกียะนะครับแล้วเรื่องราวนะความพ้นโลกนะซึ่งผมเรียกว่าโลกุตระเนี่ย มันก็จบลงที่จิตเป็นอย่างไรนะครับมาคุยกันนะครับในคลิปนี้ คือหลายคนนะครับนะที่เพิ่งเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมหรือเพิ่งเคยได้ยินนะบางทีได้ยินว่าโลกียะเนี่ยก็เข้าใจไปถึงเรื่องของข่าวโลกี นะเรื่องหญิงชายอะไรพวกนี้นะครับเรื่องของกามทั้งหลาย จริงๆแล้วโลกียะเนี่ยมันก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโลกอ่ะเพราะฉะนั้นพวกกามนะพวกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะเรื่องหญิงชายก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เกี่ยวข้อง แต่กำลังพูดถึงในส่วนที่โยงใยสัมพันธ์นะนอกเหนือไปจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะที่มนุษย์นะหรือว่าเรานะเทพเทวดาแสวงหากันเนี่ยก็คือเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จนะยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจตำแหน่งอย่างเงี้ยรวมอยู่ด้วย เราก็เรียกรวมสิ่งต่างเหล่านี้ว่าโลกิยะนะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับทางโลกนะครับนะที่เราเรียกว่า ธรรมนะที่เกี่ยวข้องกับโลกนะเกี่ยวเนื่องกับโลกเราก็เรียกว่าโลกิยะนะนี่คือความหมาย ส่วนโลกุตระเนี่ยแปลว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับความพ้นไปของโลกนะพูดง่ายๆก็คือ ถ้าธรรมดาคนที่ไม่สามารถพ้นไปได้เนี่ยก็จะติดอยู่ในลาภยศสักการะสรรเสริญนะพูดง่ายๆคือติดอยู่กับโลกอะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโลกความสำเร็จที่อิงกับสิ่งต่างเหล่านี้ แต่ผู้ที่พ้นไปได้เนี่ยความหมายคือจะไม่หวั่นไหวนะกับสิ่งที่ว่าโลกกระทำ ก็คือลาภกับความเสื่อมลาภนะยศกับความเสื่อมยศ นะครับ สักการะกับนะการเสื่อมสักการะแล้วก็สรรเสริญกับนินทานะพูดง่ายคือใครที่ฝึกนะภาวนาจิตใจ นะให้พ้นไปจากโลกียะได้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยใจของท่านก็จะมีความรู้สึกกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องกับโลก ลาภยศสักการะสรรเสริญเนี่ยเห็นมันค่อยๆมีอำนาจนะในจิตใจท่านลดน้อยลงลดน้อยลง ก็คือจิตท่านไม่รู้สึกดิ้นรนนะอยากมากเหมือนแต่ก่อนนะพูดง่ายๆถ้าเช่นนั้นเนี่ยแปลว่าท่านค่อยๆเข้าใจนะเรื่องของโลกิยะแล้วก็มีใจนะที่จะเอ็นเอียงไปทางโลกุตระคือความพ้นไปแห่งโลกได้คือสามารถที่จะวางใจได้นั่นเองนะครับ เพราะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าโลกิยะหรือโลกุตระเนี่ยทั้งหมดก็คือมันจบลงที่จิตเราอะจิตใจเราตัวรู้ผู้รู้นั่นเอง ถ้าจิตใจเรานะได้ถูกฝึกนะพัฒนาให้เห็นให้รู้เข้าใจนะครับว่าโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไร โลกมันเกิดขึ้นมาก็เพราะว่ามันมีจิตอยู่ จิตที่ออกไปรับรู้โลกผ่านทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางความนึกคิดเนี่ยเราก็เรียกสิ่งนั้นแหละว่าโลก เพราะโลกียะเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับจิตเราแหละที่ออกไปรับรู้โลก ไม่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์นะที่เราเห็นนะหรือว่าโลกที่เป็นทิพย์อย่างสวรรค์อย่างพรหมโลกเนี่ยก็หนีไม่พ้นจิตเหมือนกัน เช่นเดียวกันนะครับความพ้นไปแห่งโลกเนี่ยซึ่งผมเรียกว่าโลกุตระคือจิตเราสามารถรู้เห็น แล้วพ้นไปจาก เรื่องของการที่จิตออกไปรู้ยึดติดผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจความนึกคิดเนี่ย ก็เพราะว่าเห็นว่าสิ่งใดเกิดได้สิ่งใดดับได้หรือขันธ์ห้า ขันธ์ห้านะครับซึ่งเรานะบอกว่าจิตมันไปรู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยก็คือโลกของมันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจิตเราที่สามารถปล่อยวางขันธ์ห้าได้รู้เท่าทันว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราเพราะเห็นว่าขันธ์ห้านี้เป็นไตรลักษณ์ไม่เที่ยงนะเป็นทุกข์มีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวน นะครับมันไม่สามารถบังคับบัญชาได้นะเพราะฉะนั้นจิตเราที่ฝึกแบบนั้นนะ เราก็จะเข้าใจโลกียะว่าโลกียะมันก็คือสิ่งสมมุติ นะครับมันบังคับบัญชาไม่ได้มันไปตามเหตุปัจจัยนะของบุญของบาปนะแต่งมันขึ้นมา ความพ้นไปนะโลกุตระก็อยู่ตรงจุดนั้นแหละก็คือสามารถรู้เห็นได้ว่านะครับขันธ์ห้านะไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะมันก็เป็นไปตามอำนาจแห่งบุญบาปมันบังคับบัญชาไม่ได้ก็เป็นไปตามไตรลักษณ์จิตก็จะปล่อยวางได้นั่นเองเรารู้เท่าทันมันนะครับว่าขันธ์ห้านี่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ผมก็บอกนะครับนะว่าทั้งหมดทั้งโลกียะและโลกุตระเนี่ยมันจบลงที่จิตของเราเองนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ